สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนและเอฟซีทนายคลายทุกข์ที่เคารพรักทุกท่านนะฮะวันนี้มีข่าวดีข่าวด่วนนะฮะเกี่ยวกับเรื่องมิจฉาชีพมาฝาก
ต้องฟ้องแพ่ง อ่าต้องฟ้อง
นะครับสำนักงานทนายคลายทุกข์ได้รับ ได้รับ
เท่าไหร่นะ
ได้ได้ทำเกินทำทำการว่าความให้กับเอฟซีทนายคลายทุกข์กรณีที่ใช้บัตรธนาคารแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็นะครับแล้วก็มีเป็นบัตรเครดิตนะนะครับบัตรเครดิตใช้บัตรเครดิตแล้วก็มีบัญชีเงินฝากปรากฏว่า
แล้วไม่ฟ้องก็ไม่ได้ อืม ก็ลอง
นะมีมิจฉาชีพเนี่ยได้ส่งลิงก์มานะครับส่งลิงก์มาแล้วก็
ลอง ดูเผื่อ จะไม่ค่อยรับ
ทาง ผู้ใช้บัตรแล้วก็ ลูกค้าของธนาคารได้กดลิงก์เข้าไปกลายเป็นลิงก์มิจฉาชีพนะครับแล้วก็ทำให้สูญเสียเงินไปประมาณ
ได้
สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน กว่าบาท
แจ้งความไม่ได้แต่คุณลอง
นะครับนะก็เงินหายออกจากบัญชีธนาคารก็ไม่รับผิดชอบ
แจ้งความดูไง ก็ลองไปดูนะว่าตำรวจรับไหม
นะ บัตรเครดิตบริษัทบัตรเครดิตก็ไม่รับผิดชอบก็ปรากฏ เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ก็เลยมามอบหมายทนายคลายทุกข์เป็นโจทก์ฟ้อง
ทำไหมถ้า ตำรวจไม่
นะธนาคารแล้วก็บริษัทบัตรเครดิตนะครับ
ใช่ถ้าตำรวจ
ที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้ปรากฏนะครับวันนี้เมื่อเวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ศาลแพ่งกรุงเทพใต้ได้พิพากษาให้ธนาคารและบริษัทบัตรเครดิตต้องร่วมรับผิดกับมิจฉาชีพด้วยนะครับก็คือมีส่วนประมาทนะก็คือรับผิดกึ่งหนึ่งของเงินที่หายไปจากบัญชีนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ข่าวดีนะสอดคล้องกับคำพิพากษาของศาลฎีกาที่
ไม่ได้ฟ้อง
หกสองสามสามทับสองห้าหกสี่ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนคนใดนะครับที่กดลิงก์เข้าไปโดนมิจฉาชีพหลอกดูดเงินไปนั้นสามารถฟ้องร้องได้ครับวันนี้นะครับที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้ได้ตัดสินมาแล้วนะครับใครต้องการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอฟ้องร้องดำเนินคดีกับมิจฉาชีพฟ้องสถาบันการเงินนั้นก็สอบถามมาได้ที่ทนายคลายทุกข์นะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับจุกรูจุกรู